แกะเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ครับ สายคันเร่งยานแล้ว แกะเปลี่ยนใหม่ จักน็อตอยู่หม่องใดแน่ หลายโตเบิดครับ แกะ โอ้ ใส่น็อตหลายโพด สิได้แกะมันออกกัน ให้มันโล่งดีๆ ก่อนครับ บัดทีนี้ โอ้ย ฮ้อน ร้อน ร้อน ไล่แกะฝาครอบ ฝานี่มันออกกันครับ ซึ่งก็สิไล่สายใส่ใหม่ครับ แกะสายใหม่ครับอันนี้ <coughs> สายซื้อมาใหม่ แกะออกนะครับ ช่างจำเป็นครับ ช่างเถอะ ซื้อมาใหม่ 135 บาทครับ สาย สั่งในเพจหนึ่ง แกะออกหมดเลยครับ บัดนี้ <laughs> สิใส่ถืกบ่บุ ข้างหน้า แกะออกหมดเลย อันนี้แกะยากโพด เอาส่ำนี้ล่ะ ช่วงล่าง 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 ก็จะประมาณนี้ ช่วงล่าง สิถอดตัวนี้ออก ไล่สายคันเร่งใหม่ครับ บัดนี้ น็อตอยู่ในนี่จักมีตัวใดแน่วะนี่ <laughs> ถอดออก สิใส่ถืกบ่ ช่างจำเป็นครับ แกะออกหมดเลยครับ บัดนี้ <laughs> สิใส่ถืกบ่บุ ข้างหน้า แกะออกหมดเลย อันนี้แกะยากโพด เอาส่ำนี้ล่ะ ช่วงล่าง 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 ก็จะประมาณนี้ ช่วงล่าง สิถอดตัวนี้ออก ไล่สายคันเร่งใหม่ครับ บัดนี้ น็อตอยู่ในนี่จักมีตัวใดแน่วะนี่ <laughs> ถอดออก สิใส่ถืกบ่ ช่างจำเป็นครับ นี่ผมก็สิได้ถอดสาย ไล่สายออกครับ ใส่คันเร่งนะครับ หมดไปเงินสายหมดครับ ใส่คันเร่งนี่โอเคแล้วครับ ประกอบครับ บัดนี้นะ จากต่อสายแล้วล่ะครับ แล้วก็สิได้ประกอบตั้งห้องเครื่องจักหน่อยหนึ่ง ประกอบแล้วก็สิได้ตั้งไอ้คันเร่งใหม่อีกอยู่ครับ จะได้บ่ ประกอบกันครับ บัดนี้ โอ้ย มืดละ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ โอเค ลองใหม่ โอเคครับ ได้ รอบ ใช้ได้